กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Anime Spirit อีกแล้ววันนี้เรามารีวิวสิ่งที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ Anti Spiral Form ใช่แล้ว กินเรียบร้อยแล้วทำเรียบร้อยแล้ว คือมันใช้เวลาถึง สาม ชั่วโมง ในการหาไอ้ star อะไรสักอย่างกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งไอ้ผลใหม่นี้นะผมเป็นผลที่ผมบอกเลยว่าดีกว่าแม่รากา damage มากค่อนข้างที่จะมากกว่าแม่รากา ถ้าจากที่กูคำนวณคือเขาบอกว่า damage ละสองหมื่นล้าน นัดละสองหมื่นล้าน นี่ถือว่าเวอร์อยู่แล้วสองสี่หกแปดสิบประมาณหนึ่งแสนล้าน แล้วมันจะมากกว่ามโหรากาเอ้ยแม่มโหรากายังไงวะแม่แม่รากามันแสนสามไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ไปดูกันเอาเอง เอาล่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยไปชิมัวเอาละครับผมนี่คือดันของ Anti Spiral Dungeon เนาะก็คือผลที่เราใช้อยู่นั่นเอง วิธีเอาเวครับผม เราต้องมีหนึ่งครับผม Anti Spiral Energy อ่า อันนี้ basic basic สองครับผม Reality Warp Scroll อย่างละหนึ่งอันนะ Energy กับ Scroll อย่างละหนึ่งอัน อ่าสามครับผม Anti Galactic Star อันนี้หายากเป็นพิเศษ และก็ผล Anti Spiral User อ่า ซึ่งไอ star เนี่ยหายากเพราะว่ามัน drop จากด้านบนครับผม บนหัวเราอะไม่ไม่ไม่เดินขึ้นไปด้วย ใช่แล้วไอ้ drop จากไอ้ตัวเฮ่เนี่ยแหละ ซึ่งโอกาสค่อนข้างที่จะน้อยในการที่จะได้ star มา กลายร่างสักทีหนึ่งนี่โคตรเท่เลย โคตรแอคเลย ตัวตัวแบบดำทมิฬเลยทีเดียว เอาละเราจะทำการสังหารมันในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดปึ๊บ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  skill ค่อนข้างอลังการงานสร้างเลยทีเดียว โอ้โห cooldown ก็ค่อนข้างเร็ว แต่กูเกลือว่ะ นี่หกแสนล้านเหรอเนี่ย นี่ยังไม่ได้ลองนะเนี่ย กลับล่างก่อนเอาละซึ่งโอกาสจะ drop ไอ star จากไอตัวนี้ drop ผลก็ drop จากไอตัวนี้ ใช่ครับผมแม่ง drop เกือบทุกอย่างเลย ยกเว้น scroll กับ energy แล้วก็ drop เพชรด้วย ซึ่งเราสามารถหาผลได้สองที่ก็คือจากในดันหรือจากตรงนี้ก็ได้เนาะ แล้วแต่คนที่สะดวก คือมึงมา เอ เอฟ เค ตรงนี้ก่อนก็ได้ หาหาเผลอหาไอ star เนี่ย ได้ผลแถมมาด้วย ในนี้มึงก็หาแค่ scroll กับ Energy เลย แค่นั้นจบเลย เอาล่ะ อย่าลืม อย่าลืมที่จะเตรียมตัวดู stack ให้พร้อม เราไหวหรือเปล่า กูว่ากูไหว แล้วก็ Accessory ใหม่ครับผม คือ Anti Metal Pants และ Anti Metal Shirt ซึ่ง drop จากในดันนี้เหมือนกันนะ โอกาสก็สูงอยู่ แต่กูมีน้อยเพราะกูลงแค่ชั่วโมงเดียวอะ่ะ มันลงดันแค่ชั่วโมงเดียว แต่กูต้องมานั่งรอไอ้นี่เกิดสามชั่วโมง ข้อดีของ โลกสามคือ มันมีบอสเกิด ยี่สิบ นาทีแค่ตัวเดียว ก็คือรอไอ้นี่เกิดแบบการันตีได้เลย ไม่เหมือนโลกหนึ่งที่แม่งต้องรอแม่ลากาทูคุนะสลับกันไปมาจนแม่งจะได้แต่นะ เอาละเรามากายลง กายล่าง ให้พร้อมศึกกันเลยเถอะนะ บึ้ม ตัวค่อนข้างบักใหญ่อยู่ระดับหนึ่งเนาะ เอาละไม่เป็นไรเราอย่าเพิ่งใจเสีย มา แหมเอาเอาไปเนียนกับอวกาศได้อยู่เลย <laughs> บอสครับผมเลือด สี่แสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน โอ้โห แม่ง เลือดหรืออะไรเนี่ย ทำไมมันตองสี่กับตองเก้าจังเลย <laughs> เอาละเรามาดู skill กันเถอะ เออ ลืมบอกว่าตัวนี้มันบินได้ด้วยนะ skill ครับผม Anti Spiral Rage บึ้ม เป็นอาณาเขตแบบแบบคำรามหรือเปล่า สองหมื่นแปดพัน ล้าน อันนี้บอกก่อนว่าผลตันแล้วเนาะ ผลล่าสุดก็น่าจะเป็นผลของ Im Butterfly อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีผลใหม่ไหมนะ เดี๋ยวไปเช็คที่ Storage เพชรอีกทีเนาะ สองหมื่นแปดพัน ล้าน นี่เวอร์อยู่นะ สองหมื่นแปดพัน ล้าน เอ้ย เกือบเกือบสามหมื่นล้านอยู่ เอาวะ แล้ว cooldown โคตรเร็วดู หืม เร็วได้ใจจริงๆ skill Z ครับผม Cosmic Beam ครับผม น่าจะยิงเป็นลำแสง อ่ะ ใช่จริงด้วย ปิ้ว อ้าว ทำไมปิ้วไม่โดนล่ะลูก อ๋อ มันต้องระยะใกล้ โอ้โห สอง สอง สองหมื่นเจ็ดพันล้าน cooldown ค่อนข้างเร็ว โอเค cooldown ค่อนข้างเร็วอยู่เนาะสำหรับผลนี้ก็แง่ละ ถ้ามันไม่เร็วมันดูกระจอกเลยนะ skill X ครับผม Gamma Oxlock Onslaught ป่ะ Onslaught โอ้โหปล่อยหมัดออกไป โอ้สามหมื่นสี่พันล้าน โอ้โห ต่อไป skill C ครับผม Galaxy Labyrinth โอ้ Domain สองหมื่นเก้าพันล้าน และ skill T ครับผม Anti Spiral Big Bang บึ้ม สามหมื่นสองพันล้าน รวมๆอ่ะตีประมาณสองหมื่นเก้า เกือบเกือบสามหมื่นถ้านับเป็นสามหมื่นล้านอ่ะ จะได้ damage ถึงแสนหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นล้าน ซึ่งมันมากกว่า ไอ้นั่นอยู่แล้วเว้ย มันมากกว่าแม่ลากาอยู่แล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันล้าน เกือบเกือบหนึ่งแสนห้าหมื่นล้าน โอ้โห โอเคเลยนะสำหรับผลเนี้ย เอ เอฟ เค เหมาะไหม กูให้เก้าเต็มสิบ ไม่น่าเหมาะขนาดนั้น แต่ถ้าเราหันหัวแบบเนี้ย แล้วยิงอย่างเดียว เนี่ย เห็นไหม skill skill มันตามมือ ไม่สามารถไอ้นี่ได้ หรือถ้าไอ้นี่ก็ต้องแบบ เอ เอฟ เค ก็ต้องกด shift lock ไว้ ในมือถือน่าจะทำไม่ได้ฮะ มือถือน่าจะกด shift lock ไม่ได้ ก็ไม่แน่ไม่แนะนำสำหรับมือถือแล้วกันนะนะ ถือว่าโอเคนะ กูอยากรู้ว่า เนื่องจากมันเป็นผลที่บินได้เนาะ ผลที่บินได้จะเป็นอะไรที่พิเศษกว่า อย่างอื่นคือมันจะหันหน้าตรง ถ้าเราทำการแบบซูมเข้าไป เออ มันจะหันหน้าไปทางทิศอื่นไหม อันนี้อยากรู้ เอ้ย หันหน้าทางนี้แล้วกด skill เออ มือถือทำงี้ได้ ใช่ มือถือทำงี้ได้ เอา เอาหน้าซูมเข้าไปแบบรูรูขุมขนมันแล้วก็เนี่ย กดใช้ skill ได้เลยอู้ชิลนะเนี่ยสำหรับคนนี้ ก็เต็มสิบเลยถ้างั้นน่ะ ดีมากสำหรับสายฟาร์มและแรงที่สุดในตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ เลือดมันไม่น่าจะมีบอสแบบระดับบอสใหญ่หรอกมั้งใช่ไหมไม่น่ามีหรอกเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันนะผมสล็อตจูมา